อ่าย้อนไปดูวันอ่าอะไรนะย้อนไปดูงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาอ่าของทุกปี ส่วนใหญ่เลขอะไรจะมานะคะก็แค่นั้นเองนะคะบางอ่าเห็นเจ๊อันนี้อันนี้ขอหนูขอพูดนะคะหนูหนูขอพูดเออเพราะว่าเห็นเห็นเอาไปออกสื่อออกข่าวกันหนูก็อยากจะอธิบายให้มันชัดเจนเขาบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์จุดธูปมาแล้วเลขได้ออกมาคือแปดห้าหกแปดห้าหนูไม่ได้จุดธูปนะคะ เออหนูไม่ได้จุดธูปเออเลขที่เจ๊ให้ทุกคนจะรู้หนูไม่ได้อ่าจุดธูปก็คือจุดอันนี้เลขที่ให้ไปคือการอ่าการวิเคราะห์การคำนวณจีนบ่ายเด้งบนล่างเลยค่ะ เออเป็นการคำนวณเป็นการคิดเอาเอาเอาบวกลบคูณหารกำลังวันเอาสถิติมาดูแค่นั้นเองค่ะ เจ๊ถามว่าเจ๊จุดธูปไหมเจ๊จุดค่ะเลขธูปก็คือเลขธูปแต่เลขธูปอาจจะจุดคืนของวันที่สามสิบของทุกคืนอยู่แล้วนะคะเออแค่นั้นเองแต่ส่วนใหญ่เลขธูปเราไม่ค่อยเข้าหรอกเออก็จุดไปงั้นแหละเผื่อเออเนาะ เออ นะคะก็ นั่นแหละก็จุดไปงั้นแหละแต่ไม่ค่อยมาหรอกเป็นคนจุดธูปถามว่าเคยจุดแล้วมันเข้าไหมก็คือเข้านะเข้ามึงงวดงวดที่มันออกสองหกหนึ่งอ่ะสองหนึ่งหกสองหกหนึ่งงวดนั้นเราจุดธูปได้สามหกหนึ่งมันออกหกหนึ่งก็เข้าบ้างรุดบ้างเลขธูปไม่ไม่ค่อยได้นี่นะคะไม่มีใครใครว่าเจ๊ไม่มีใครว่าค่ะหนูแค่แจ้งอธิบายให้ฟังเฉยๆนะคะ เออแจ้งอธิบายน้ำท่วมโคราชค่ะลูกขา เออ เอาเลขคำนวณเออแล้วก็บวกลบคูณหารดูเอาหวยออกวันศุกร์ศุกร์กำลังวันก็ห้ากับหกเออแค่นั้นเองค่ะวันศุกร์วันพฤหัสอ่าก็จะมีห้ามีมีสี่มีห้าวันศุกร์ก็จะมีห้ามีหกแค่นั้นเองค่ะไม่ได้ไม่ได้อะไรนะคะ เอออยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงนี้นะ มา <laughs> อ่า อ่าทุกคนค่ะเจ๊ฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยนะคะแล้วกดเพิ่มเพื่อนวันนี้ฮานอย ฮานอยก็โอ้ยเอาใจยากเอาใจเย็นนะคะ เอาใจยากเอาใจเย็นจริงๆอีฮานอยเนี่ยอีผีบ้าผีบอเนี่ย เออเลขธูปเจ๊จะมางวดนี้ค่ะโอ้หรอเดี๋ยวจะจุดเลยเดี๋ยวจะจุดเลยเออถ้าบอกว่ามางวดนี้เดี๋ยวจุดเลย เออ โอ้ยไม่ค่อยเข้ากับเขาหรอกนะฮะ เออ ส่วนใหญ่เลขที่ให้ไปเนี่ย จะเป็นเลขจากการ คิดเองซะมากกว่าที่จะเข้า นะคะส่วนใหญ่เลขธูปเจ๊จุดไม่ค่อยเข้าจะเป็นเลขที่คิดเองเออคิดเองคาดเดาเองเนี่ยแหละส่วนใหญ่ที่จะเข้า นะคะ อืมแล้วก็บางคนเอาเจ๊ไปด่าโอ้ยทำเป็นขี้โม้ขี้คุยเข้างวดเดียวถ้าเป็นคุยจ้า โอ้ยปีที่แล้วเขาเข้ากี่งวดคุณแม่ขาแต่ปีที่แล้วหนูต้องบอกว่าสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลหรือว่าสื่อต่างๆ เกี่ยวกับพวก แนวทางหวยหรืออะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเฟื่องฟูเหมือนทุกวันนี้ ปีที่แล้วถูกหวยบ่อยมาก นะคะ ปังปุริเยเย่ ทั้งปีหนูจะบอกว่าปีที่แล้วนี่ก็ช่อนเลยนะคะ ถูกหวยเยอะมาก แต่คือปีที่แล้วน่ะหนูจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซเชียลหรือว่าสื่อต่างๆการคนที่หันมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ยยังไม่ค่อยมีเยอะขนาดนี้เลยเป็นที่ไม่ค่อย เป็นคนอ่าเลยเลยที่อ่าไม่ค่อยเป็นที่คนสนใจมากเท่าไหร่ นะคะถูกต้องปะ เออ อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้า มา เบื่อต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สนใจ ใครจะเตือน เหมือนคำอยู่อยู่ อ่ะฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยนะจ๊ะ เออปีที่แล้วน่ะเราถูกหวยกันนะเราก็เข้ากันนะเออ แต่มันในเรื่องของโซเชียลในเรื่องของคนยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนะฮะปีที่แล้วหนูได้เก้าหนึ่ง เก้าแปด แปดเจ็ด แปดเจ็ดนี่ไม่ใช่นะคะแปดเจ็ดน่าจะผิดแล้วนะคะแปดแปดตอนลูกพิมพ์ผิดเนาะเป็นแปดแปด นะคะเออปีที่แล้วก็ไม่เห็นมีใครมายังยังไม่ค่อยเป็นเป็นคนที่ยังยังไม่ค่อยมีใครที่รู้จักมากเท่าไหร่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยคนยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะคะอืม เออคนยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ อ่า งวดที่แล้วรถเกือบโดนยึดได้ได้เจ๊เลขเจ๊ช่วยนี่แหละค่ะเออปีที่แล้วคนตกงานคนก็เลยไม่ค่อยเออเพิ่งจะมารู้จักใช่ไหมเออแต่ปีนี้ยอมรับเลยว่าเป็นปีที่แวดวงของเลขเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้โหอย่าให้พูดเลย แวดวงเลขนี่คือแบบสุดยอดเลยอย่าให้พูดเลยสนั่นหวั่นไหวเลยอะ เออแต่ปีที่แล้วเราก็ถูกเราก็ปังอย่างเงี้ยแหละแต่ก็ไม่เป็นไม่ค่อยเป็นไอ้นี่เท่าไหร่ เอออ่ะพิมพ์นอยเลยค่ะฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ นะคะคุณแม่ เจ๊ก็ไม่ถามว่าเจ๊จะมาไหมงวดเนี้ยโอ้ยเราจะรู้ไหมเนาะเราก็เล่นไปตัวละซื้อลอตเตอรี่ห้าใบสิบใบได้มาแค่นั้นแหละซื้อติดไปตัวละ สองสามร้อยแค่นั้นเองจะไปคิดอะไรมากมายเนาะ จะมาถามมันจะมาบอกโอ้ยถ้าเจ๊ฟองเบียร์รู้ทำไมเจ๊ฟองเบียร์ไม่ขายบ้านขายรถขายที่ขายทางไปซื้อราคาเขาเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะเราก็บอกโอ้ยเราไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะออกอะไรอ่ะ เออ เจ๊ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะออกอะไร เจ๊ก็เดาๆเอาอย่ามาหาอย่ามาพูดเลยว่าโอ้ถ้ารู้คนเดียวเก็บไว้ซื้อเลยขายที่ขายบ้านขายทำไมอ่ะไม่ได้เดือดร้อน เออ ขายทำไมอ่ะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะจะให้ไปขายทำไมอ่ะบอกขายบ้านขายที่ขายทางเอาเงินมาซื้อหวยเลยจะได้รวย ไม่จำเป็นนะคะ ทำไมต้องเอามาขายอ่ะ อืมใช่ไหมคุณแม่ขา เออเราก็เรามีเงินห้าร้อยเราก็เล่นไปสิร้อยหนึ่งก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนี่ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองซื้อได้ก็ซื้อเราซื้อไม่ได้แล้วก็เออไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะว่าถ้างวดนี้เลขไปตรงกับใครบางคนดราม่าบอกอุ้ยเลขตรงกับทะเบียนรถฉันเลขตรงกับนั่นเลขตรงกับนี่แล้วไม่คิดบ้างหรอว่าเลขเธอมาตรงกับฉันน่ะ บอกบางคนบอกโอ้ยตายงวดนี้กูเออทะเบียนบ้านกู มาตรงกับเลขเจ๊ฟองเบียร์อดเลยอ้าว แล้วฉันรู้หรอว่าทะเบียนบ้านเธอเลขอะไรอ่ะ อ้าวว่าสั้นพี่น้องขาม เออ ฝันสลายทะเบียนรถฉัน อ้าวแล้วดูไปรู้เหรอคะว่าทะเบียนรถคุณอะไรเอ่ย เออ เอา เนาะว่าสันว่าพี่น้องขา เอออ่ะโอเคเราก็มันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูกนะคะก็พูดพูดกันไปโยงแย้งกันมาอยู่นี่นี่เองมันก็ไม่จบไม่สิ้น นะคะเอาเป็นว่าเนาะ ไม่เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้แกล้งใครนะคะถ้าเลขมันไปตรงกับใครกราบขออภัยด้วยนะคะ เออเราไม่รู้จริงๆคุณแม่ขาหนูไม่รู้จริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจและไม่มีเจตนาที่จะไปตรงกับใครเนาะ อืม งวดที่แล้วนะคนถูกเยอะมากไม่เห็นมีใครมาบอกเลยตรงกับ <laughs> ตรงกับเลขเจ๊ลงเอ้ยตรงกับเลขหนูอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นมีเลยอะค่ะ